ถ้าอยากเปลี่ยนศาสนาในบัตรประชาชนต้องทำยังไงคะ อันนี้ก็จะขอมาแชร์จากประสบการณ์ของ Eve เองนะคะ ในเคสของ Eve อะคือบัตรประชาชนมันใกล้จะหมดอายุพอดีช่วงนั้นเนาะ ก็คือเป็นช่วงก่อนจะถึงวันเกิดเราอะนะคะ ประมาณเดือนนึง เราสามารถที่จะไปทำบัตรใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ย Eve ไปทำที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่อะเขามาเปิดบูธทำบัตรประชาชนให้นะคะ ก็คือไม่ได้ทำแถวบ้านในภูมิลำเนาอะไรนะคะ คือไปที่ห้างนี้แล้วเขาจัดบูธพอดีก็เลยไปทำที่นั่นนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะในกรุงเทพอ่ะมันมีหลายจุดนะคะ ที่สามารถทำบัตรประชาชนได้ วันที่เราไปทำใหม่อะค่ะ Eve อะบอกเขาเลยคือในใบที่เขาให้แจ้งอะค่ะว่าชื่อนามสกุลอะไรก็จะมีช่องศาสนาให้เรากรอกอะค่ะ Eve อะกรอกไปว่าไม่มีศาสนาทางพี่เจ้าหน้าที่เขาอะก็คือบอกว่าโอเคไม่มีศาสนาใช่ไหมตรงนี้เขาก็ตัดออกไปเลยค่ะ ในบัตรก็จะไม่มีบรรทัดนั้นไปเลย ส่วนถ้าอยากจะไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปแจ้งเจตจำนงได้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าขอเปลี่ยนศาสนานะคะ ระบุใหม่ไปเลย ก็กรอกใบใหม่แล้วก็ทำบัตรใหม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ส่วนเงื่อนไขว่าจะต้องใกล้หมดอายุไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอไปเช็คอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่กรุงเทพแล้วไม่สะดวกที่จะกลับภูมิลำเนา มันก็มีหลายๆจุดเหมือนกันที่สามารถจะไปแจ้งทำบัตรใหม่ได้ค่ะ